ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม mecha break นะครับ เป็นเกมขับหุ่นนะครับที่เพิ่งมาใหม่เลย ที่เพิ่งปล่อยให้เล่นวันนี้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปแล้ว ก็ยังงงๆอยู่นะ แต่มันก็สนุกดีนะครับ ผมเพิ่งไปปลดล็อก Striker ตัวใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับว่าภายในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านตัวเกมนะครับUI เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชินนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ดูยากไปนิดนึงนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเนี่ยก็ดีแล้วครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะมองว่ามันอาจจะดูยากไปนิดนึง เรื่องภาษาเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนภาษาเกมได้นะครับ คุณจะอยากให้เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยก็ทำได้นะครับ ระหว่างฉากโหลดก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยมันก็จะมี cutscene นะ ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่แบบตอนที่เรากดพร้อมนะครับ มันจะเป็นเสียงพากย์มั้งขึ้นมา แบบว่าใครพร้อมแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
引け、出撃します。
คือ Energy เนี่ยเราต้องคอยบริหารให้ดีนะครับ ถ้า Energy หมดเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะ แต่ว่า ไฟเซราเนี่ยมันเป็นตัวแท้งนะครับ ซึ่งเลือดมันจะเยอะหน่อยนะ ผมน่าจะต้องมาเล็งตัวอื่นนะครับ ต้องรอ skill แป๊บนึงนะ แอบเล่นยากอยู่นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยชินเกมเท่าไหร่นะ ถ้าใครที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเกมแนว third person เนี่ยอาจจะมึนหัวได้นะครับ คือมันตอนแรกเนี่ยมันจะมี motion blur เปิดไปใช่ไหมคุณซึ่งคุณสามารถไปปิดได้นะ ซึ่งผมก็ปิดไว้ละ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ motion blur นะครับ มันทำให้มึนอ่ะ นี่เป็นไงล่ะ อีกนิดเดียวฮะ ไป first kill เรา นี่ finisher ไป
え、まさか今のが本気だったの？
ไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยครับ double kill Energy ตัวนี้เนี่ยหมดค่อนข้างไวนะจากที่ลองเล่นมานะครับ หายตัวแป๊บนึง รอ skill cooldown เสร็จนะครับ ไป โอ้ใช้ไม่โดนด้วย ไป Black Panther ไม่ใช่นะครับ ผิดเกมแล้ว
龍炎、近接戦闘準備完了。
ถ้าโดนเมื่อกี้นะ เกาะแตกแล้วครับ ไป finisher ไป
まさか今のが本気だったの？
โดยรวมเนี่ยผมว่าตัวเกมมันก็มันดีนะ แต่มันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนิดนึงนะครับ เฮ้ยเราไปตีใส่ไอ้อย่าไปตีแทงนะครับ ใกล้ตายแล้วครับ โอเคมีฮิวอยู่ นี่เพื่อนช่วยฮิวให้นะครับ อะไรทำไมมันมานัวกันในห้องนี้วะเนี่ย มันเป็นพื้นที่นะ เราต้องมาทำเราต้องมายึดกุญแจนะครับ
戦場をスキャン。
แล้วมันได้ตัวแท้งด้วย
敵陣の突破口を探りますね。
ไม่รอดครับ พอตายเนี่ยมันก็จะมี kill cam มาให้เราดูนะ ว่าเราโดนเขาจัดการได้ยังไงนะครับ แล้วก็เราจะเกิดใหม่ในอีก 12 วินะครับ พอมันถึงเวลา cooldown เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็กด spacebar อีกทีหนึ่งนะ มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ เรียบร้อยครับ finisher ได้ปะ อ่ะ เมื่อกี้ผมกด finisher แล้วมันไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ลุยต่อ ได้ assist นะครับ ไอ้คลิกขวาผมเนี่ยมันจะไม่สนเกาะของศัตรูนะ มันจะตีทะลุนะครับ
敵への妨害作戦に当たります。
ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ
トライセラ、前線の防衛は任せてちょうだい。
ตามไปคุ้มกันเพื่อนครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ มันมีพายุนะครับ พายุในแมป เจอแล้วเป้าหมายเรา พายุหมดก็มองได้ง่ายขึ้นครับ โอ้ยนิดเดียวเอง เรียบร้อยครับ finisher ไป
え、まさか今のが本気だったの？
combo ไปครับ ชนะละ แต้มมันถึง100กว่านะครับ แล้วก็ชนะไปเลย เกมอาจจะดูงงๆใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรครับอ๋อเราไม่ได้ MVP นะครับ
星々の頂点にいるのが
นะ MVP เป็นของเพื่อนคนนี้นะอ๋อของผมได้
このセレニースよ。
Top Finisher นะครับ ก็คือกด Finisher เยอะที่สุดนั่นเองนะมันสามารถมาดูแบบพวกรายละเอียดหลังจากจบเกมตรงนี้ได้นะครับ เราน่าจะ kill เยอะสุดนะ เนี่ย เพื่อนน่าจะฆ่าไป 1 ตาย1 assist 5นะครับ ส่วนเราฆ่า 5 ตาย1 assist 3นะครับ แต่คนนี้ได้ MVP เพราะว่าเขาทำภารกิจด้วยนะ แล้ว damage ก็เยอะนะครับ ภารกิจถ้าเราทำเสร็จเนี่ยมันก็จะให้โทเค็นภารกิจมานะครับ แล้วก็เกมนี้คุณสามารถเปลี่ยนภาษาได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าคุณอยากให้เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนดูอนิเมะอยู่ แล้วก็เป็นซับภาษาไทยเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับ โดยไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ภาษาตรงนี้เนี่ยส่วนเสียงนะครับ คุณก็เลือกเลยว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ได้นะ มันจะมีอยู่ 3 ภาษานะครับ ก็จะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมก็เลือกใช้ภาษาญี่ปุ่นนะ ส่วนภาษาข้อความนะครับ text อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเยอะกว่านะครับ นี่คุณก็สามารถไปเลือกได้ตามใจชอบเลย ส่วนถ้าใครที่อาจจะเวียนหัวกับ motion blur นะครับ คุณก็สามารถมาปิดได้นะครับ โดยมาที่แสดงผลนะครับ กดมาที่กราฟิกนะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดครับ มันจะมีหัวข้อ motion blur อยู่ให้คุณปิดไปได้เลยครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเปิดไว้ให้ใช่ไหม มันจะเปิดไว้ให้กลางนะครับ ผมก็เลือกที่จะปิดมันไว้ อันนี้ก็ปิดไปเหมือนกันนะก็ประมาณนี้ครับกับเกมใหม่อย่าง Mecha Break นะครับ ซึ่งเปิดให้เล่นวันนี้เลย ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็ฟรีนะครับ อยู่ใน Steam สามารถไปโหลดมาเล่นได้นะ เดี๋ยวผมจะมีไลฟ์เกมนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยคุณก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ คุณอยากจะแชร์อะไรก็ได้นะครับ คุณอยากจะสอนผมว่ามันต้องเล่นอย่างนี้นะหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ